สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ บัดนี้มาพบพ้อกันคือเก่าเด้อมื้อนี้ มาหากินมื้อนี้พี่น้อง
เวลาเขาใส่ เขาใส่แนวไหน พระอาจารย์ เขาต้องถอดไอ้ดอกน้ำเหมือนนี่ไหน
บ่แล้วสิ เอายัดลง ถอดออกก่อนก็ได้ คันมันคับก็บ่ต้องถอด เอายัดลงไปเลยก็ได้ เอายัดลงเลย ไป
พาพี่พาน้องไปเบิ่งวิธีการใส่เนาะครับเนาะ
ไปลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
ผู้เพิ่นบ่ทันฮู้จักนะ ผู้เพิ่นฮู้จักแล้ว เพิ่นเก่งแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยครับเด้อว่า
แนะนำนำเนี่ย
เออ แนะนำนำนะครับ ทีมงานหัดใหม่ครับ
ไป
ไป บ่เคยใส่จักเทื่อเลยพี่น้อง บางวันเทื่อแรกครับนี่ครับ เบิ่งไปนำกันครับ เทื่อแรกครับเลย เบิ่งไปนำกันครับ
แต่ว่าบั้งกันเก่าแล้ว บั้งกันเซาเข้ามา บ่กล้าไปใส่นาผู้อื่นหรอกพี่น้องเอ้ย ใส่นาเจ้าของคือเก่าแล้วครับ เอาแล้วครับ พรานเล็กเดี๋ยวทำการเลยเด้อพี่น้อง ใส่เหยื่อลงไปแล้วครับ
เริ่มต้นแล้วพี่น้อง หลังแรกในชีวิตเลยครับนี่
หลังแรก
บ่เคยใส่บั้งลันจักเทื่อครับ หลังแรกครับ สิหมานหรือบ่หมานเบิ่งไปนำกันครับ
เออ ลุ้นไปนำกันนะครับเด้อ
ใส่ได้เลยครับ
โอ้โห ปากบ่อนจับๆ อยู่ ไอ้มันจูดินเนี่ยปากมัน
มันจูเขาบ่ได้
บ่หรอก มันมานำ เออ ลุ้นไปนำกันนะครับเด้อ
ลุ้นไปนำกันพี่น้อง
ครับ อื่นเช้า
หลังแรกครับ ผ่านแล้วครับ หลังแรก
อื่นเช้าสิพามาตรวจสอบครับ
อื่นเช้าจะมาเบิ่งนำกันครับ จำได้บ่เนาะพระอาจารย์
เบิดศาสตร์มัน น่าจะของปั่นนี่พี่ยังจำบ่ได้ เอาละ เราฟังนี่จักหลังเบิ่งนั่น
ฟังไหน ฟังนี่บ่
เนี่ยนี่ละนี่
อ้าว พรานดอยเอ้ย ใส่เด้อ ป้าผู้เจ้า หลังที่สองครับบัดนี้ ตรงข้ามกันครับกับหลังแรก แต่ว่าคนละฝั่งนะครับ
เดี๋ยวมันสิจำบ่ได้
เดี๋ยวมันสิจำบ่ได้พวกนี้ครับ
เพราะว่าเหยื่อเพิ่งเฮ็ดมื้อเช้านี่บ่ฮู้ว่าสิได้มาใส่นะครับ เช้ามาสิยังคือเก่าบ่พี่น้อง
มันต้องให้อะไร มันยังบอกเขาว่า
เออ นั่นล่ะ นี่ก็หายใจออกได้แล้วนี่ เนี่ย สูตรพรานเล็กเด้อครับเด้อ เพิ่นนี่โผล่ดากกันได้จักหน่อยเด้อครับ ไปให้เพิ่นหายใจเวลาเพิ่นเข้า เพิ่นว่าเสี่ยงกับการบ่ตายเพิ่นว่า นะ คือแฮงพี่น้องเอ้ย พรานเล็ก เอา
สองหลังแล้วพี่น้อง
เออ เอามาปกดากไว้จักหน่อยนะพี่น้อง อย่าเอาหนีก่อนน่ะ <laughs> เวลาพี่น้องมายามเบ็ดยามคืน พี่น้องอย่าเอาไปก่อน มา เอา สองหลังผ่านไปพี่น้อง
ใส่ปากจักหน่อยเนี่ย
มีทาปากพร้อมเด้อพี่น้อง สูตรเพิ่น เพิ่นว่า กินเป็นเขาบ่เหี่ย พรานเล็ก
ตอนนี้บ่ทันถืกกินเลย แต่ว่าเฮียนย่านเหม็นแน่อยู่นั่นน่ะ
<laughs> อ่ะ หลังที่สามผ่านไปเนาะครับเนาะ
มวยใหม่พี่น้องเอ้ย
เออ มือใหม่ ได้บ่ได้บ่ว่ากันเด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับ กำลังใจของพี่ของน้อง พอได้หาอยู่หากินต่อไปครับ
หมานบ่หมานเบิ่งแววกันพี่น้อง
เกิดดีขนาดพรานเล็ก
พรานจ๋า
มา
หลังนี่เป็นตาเขา
มา
มันเปิดง่ายแฮงมันนั่น
เออ เฮ็ดง่ายบ่
ดินพอดีมันถืกน้ำพอดี
เออ อ่ะ ก็โพดากขึ้นคือเก่าล่ะครับ พรานเล็กเพิ่นเฮ็ดไว้ สูตรเพิ่น เพิ่นว่ามันจั่งบ่ตาย เพิ่นว่า คันเพิ่นเข้าอะนะ สมมุติว่าผมก็ลุ้นคือกันเด้ครับนี่
เขาเฮ็ดได้บ่ พรานจ๋า
เออ เขาว่าเฮ็ดนั่นแหละ ผู้เฒ่าเว้ามา แต่ว่าก็บ่เคยไปใส่นำเพิ่นจักเทื่อ
เขาโพดากกันจังซี่บ่
เออ เอาปกไว้ส่ำนึง เพราะพี่น้องไต่ปลาไต่กบมาบ่เห็น
ปกไปปกมาเจ้าของลืมหม่องซะละ
นะ เฮายำแตกๆ เนี่ย นี่จำได้อยู่แล้ว ไป พุ่นละ ย่างไปทางหน้าพุ่น ปลาทางหน้าพุ่น เอาติดใส่ติด
ใส่แค่นี้เนาะ
เอานี่นะ เอา เปิดออกใส่มันนี่ละ หาพอบ่ได้ซื้อเพิ่นพี่น้องอยู่บ้านนอกเฮา งานเล็กเฮ็ดดีขนาดพี่น้อง ผู้อยู่กรุงเทพฯกรุงไทยเนี่ย เบิ่งปลายเขาเด้อพี่น้อง ลมหนาวเขา ลมพัดปลายเขาวีวีพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามมื้อแลง ท้องฟ้ายามเย็นครับ พี่น้องสังเกตเบิ่ง โอ้ย ตะเว็นกำลังสิลับฟ้าพี่น้อง หาอยู่หากินนำทุ่งไร่ทุ่งนา แฮ่งเป็นท่าทางแฮง
เลิกแล้ว
อันนี้ล่ะดงเอียน แล้วก็มันคักแล้วแถวนี้ ตามใส่เบ็ดปลาเด้ มันมีแต่เอียนแล้วพันวุ่นอิ่ม ไงสำเร็จนี่ก็ช่วงน้ำแกงยามนี่
พญานาคบ่ได้มาพี่น้อง แต่ว่าพญานาคว่าเปิดปากมันเป็นแปนมันว่า
บ่เห็นหุงข้าว
โอ้ย มวยใหม่พี่น้องเอ้ย
ไปพู้น ย่างพู้น ใส่หม่องทางน้ำจักหลัง
เหยื่อซื้อ
ลองเบิ่งนะเฮา
เอาเหยื่อเฮ็ดเอง
ตัวนี้เหยื่อธรรมชาติเลยตัวนี้
ธรรมชาติครับ
บ่ได้ซื้อเหยื่อ ซื้ออยู่ 5 บาทอยู่มื้อนี้เช้า ไข่หน่วยหนึ่ง แต่ว่าข้าวเรางามแฮงในปีนี้ เอ้า หลังที่ใด หลังที่ 7 บ่นี่
หลังที่ 7 พี่น้อง
เอ้า พรานเล็กหลังที่ 7 แล้ว เตรียมพร้อมเด้อ นี่ล่ะ เปิดที่นี่มันมาสองทางเลยเอียน
เปิดนี่หมุนมาเลย มันใหญ่ก็วงนี่น่ะ
เฮ้ย มาเอง
ไป ใส่ข้างในมาจ้ะ
ขึ้นแล้วไป ไปครับผม ใส่แต่ปากกระบอกอยู่ซื่อเลยดอก โอ้ หญ้าตัวนี้บาดขาดีน่ะ นี่หญ้าเนาะ หญ้าอีหยังนี่เนาะ
บังบ่พันจ้ะ
หลังสุดท้ายแล้วท้ายสุดพี่น้อง เอาเลย
หลังสุดท้ายพี่น้อง
หลังสุดท้ายแล้วท้ายสุด หลังที่ 8 พี่น้อง มื้อนี้ เอา แต่งให้ดีแต่งงามเบิ่งบาดหลังนี่ ว่าขี้เดียนมาหาแต่เน่าแล้วเขาว่า ถือกินข้าวเร็วเขาหยังเขา แต่ใส่เบ็ดตัวเดียวยังเข้าเนาะ ยังกินเนาะ เอา ลองเบิ่ง หมานบ่หมานลุ้นไปนำกันเด้อครับ อ่ะ ลุ้นไปนำกันนะครับเด้อ อื่นก็จะพาพุ่นเหรอครับ ไล่มาแต่หลังแรกพุ่นนะครับ หลังที่ 1 จุดเริ่มต้น
คืนลุ้นมานำกันนะครับเนาะ หลังสุดท้ายครับ มื้อนี้ใส่แปดหลังครับ เทื่อแรกพี่น้อง เบิ่งไปนำกันครับ
ไป เดินทางกลับบ้านพี่น้องบ้าน
จากที่ใส่บั้งลันแล้วพี่น้องเอ้ย เดินทางกลับบ้านแล้วบัดนี้ เบิ่งหนทางพี่น้อง ลุยป่าฝ่าดงมาพี่น้องเอ้ย เบิ่งเลยนี่ ถนนหนทาง โอ้ย บัดนี้
นายศาสตร์เลยว่ะ บ่ได้เอามาลงบนปาดไทย
สิหมานบ่หมานก็ลุ้นไปนำกันเนาะครับเนาะ มื้ออื่นเนาะ รอติดตามไปนำกันครับ ว่าสิหมานหรือบ่หมานครับ ครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ หลังจากที่เมื่อวานเนาะครับเนาะ ได้ใส่บั้งลันไว้ มื้อนี้ก็มายามครับ มากับพรานจ๋าครับพี่น้อง
ช่วงนี้ ไอ้ก็ลุ้นเบิ่ง
ลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้อง สิหมานหรือบ่หมานครับ เบิ่งไปนำกันพี่น้อง สิหมานบ่
ว่าพรานเล็กคือเก่าแล้วครับ บ่จักแล้ว ดิ้นบ่
โอ้ พรานจ๋า มันบ่ออกพรานจ๋า
อิหยัง
มันเข้าบ่ได้ มันอยู่ข้างนอก
ใส่
นี่เห็นแต่หางมันบักใหญ่เลย แดดลงมาไหมมัน
ออกบ่บัดนี้
นี่
โอ้ ซ่างว่า
มันอยู่ข้างนอกเลย เอียนตัวบักใหญ่
เข้าบ่วิดบ่
ดิ้นอยู่พรานจ๋า
บ่ มันเข้าหลายตัวแล้ว
ดิ้นอยู่พรานจ๋า เอียนตัว เอียนหลายตัว
มันเข้าบ่ได้ตินี่
มันเข้าบ่ได้ ตัวมันนอนเฝ้า
โอ้
โอ้ ดิ้นอยู่พรานจ๋า หมานแล้วครับ หลังแรกครับพี่น้อง
แม่นบ่ มีบ่ ลุ้นเบิ่งล่ะ เห็นบ่
ดิ้นพรานจ๋านี่ โอ้ แสดงว่าหางมันโผล่ทางนอกพรานจ๋า มันแหย่หางมันออกมา ว่าหั่นนี่
โอ้ แสดงว่าเหยื่อพรานจ๋าคือพี่น้อง นำไปเปิดให้เบิ่งพี่น้อง มันเปิดบ่ได้ บ่มีแนวใส่ครับ
โอ้ย มาแล้วพี่น้อง หลังแรกก็เดี๋ยว
แสดงว่าเหยื่อพรานจ๋าใส่ได้อยู่หลังนี่
เห็นหางมัน แสดงว่าหางมันโผล่มานอก มันแหย่หางออกมาแหม ตัวมันออกมาบ่ได้แหม
โอ้ มันเอียนออก โอ้ มันเข้าหลายตัว
พูดดิ ดิ้นไปนั่น
อ้าว ออกก็มีพี่น้องเอ้ย พรานเล็ก
บอกแล้ว บั้งมันมันน้อยโพด
มันเข้าบ่เบิดพี่น้อง
เข้าบ่เบิด
บ่ดิ้นบ่พรานเล็ก
บ่ดิ้นพรานจ๋า
บ่ดิ้น หลังนี้เงียบๆ พี่น้อง หลังสอง ว้า
ออกบ่ หรือมันเข้า หรือมันแทงหางมันออกมา มันออกบ่หลบบ่
มันจักกันเอาไว้ฮู้
มันเห็นแต่หางมันโผล่มาข้างนอก บ่ได้เอากล้องมาซูมให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
โอ้โห หลังที่สามก็บ่ผ่านพี่น้องเอ้ย มาฮอดหลังห้าแล้วครับ หลังจากเลาะมาเรื่อยๆ ครับ พรานเล็กก็ลุ้นเป็นลุ้น เอาลุ้นเบิ่งครับของพรานเล็ก เอาก็มาให้พี่น้องเบิ่ง มีบ่ พรานเล็กใส่บั้งลันมื้อแรก มาไหน โอ้ หลังไหนก็แล้ว หลังไหนก็แล้วเสียเนาะบ่เนาะ หลังแรกก็ยังคือออกได้อยู่บ่
หลังที่หกพี่น้อง
หลังหก เนี่ย หกหลังผ่านไปแล้ว มันหลุดขึ้นมาไหนเนี่ย มันเป็นจังซี่บ่ เอียนต่ำพุ่น เอ้า ลุ้นเบิ่ง ดิ้นบ่ อันไหนคือวะ
มีโต
เอาใส่เปิดลุ้นที่เถียง
มีโตพระอาจารย์ มีโต
มีโต มันแม่นบ่
จังหวะ
เอาซองมา มันเป็นอะไร
มีโต มีโต มีโต
เอ้า พรานเล็กก็มีโตอยู่ หลังที่เจ็ดบ่ ไปหมดเลยบ่
หลังที่เจ็ดพี่น้อง ไปไป
พี่ออกแล้วไง บ่ใส่กางเกงขายาวมา มันอย่ามันคัน
มีโตแท้
พรานเล็กก็มีโต พรานเล็กวะ เอาเยี่ยมปากมันจักหน่อยเบิ่ง มันแม่นบ่ เป็นจั่งใดบ่นั่น เหยื่อติงบ่
จังหวะมันคือติงหลาย
เป็นจั่งใด
มีโตพี่น้อง มีโต
เห็นบ่ มีบ่ <coughs> ส่องคักส่องเนี่ย แม่นบ่
อยู่บ่ติ
อ้าว แม่นบ่เห็นบ่วะ เป็นลักษณะใดเด้อ
จังนั้น
ให้เบิ่ง
สั่นมันก็ดิ้นจังดึก มีโต มีบ่
โอ้ นี่หางมีอยู่ เอ้า มีอยู่พี่น้อง จะสีน้อยหรือสีใหญ่บ่ฮู้ เห็นอยู่ครับ
มีโตพี่น้อง มีโต
เห็นหางแวบๆ อยู่ครับ ไปเบิ่งหลังใหม่ หลังที่ 8 ครับบัดนี้
หลังสุดท้ายพี่น้อง
หลังสุดท้าย ปกติบ่ฮู้เป็นน้ำขุ่นๆ
แต่ว่าเป็นน้ำอันนี้เด้
มันเนี่ยก็ไข่เนาะ นี่ค่อยเขามายามหรอบ่ คือยังน้ำขุ่นๆ โอ้ย เคาะยามพร้อมพี่น้อง ปลาหมึกแตงโม
เป็นหนักๆ ว่าจ้ะ
เป็นหนักๆ เอ้า มาเบิ่ง
หลังสุดท้ายพี่น้อง ลุ้นเหมือนกันครับ
มา หลังสุดท้ายก็บ่ผ่านพี่น้องเอ้ย
แปดหลังเข้าสองหลัง
เข้าสองหลัง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้จักโตเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเปิดให้พี่น้องเบิ่งนำกัน ฝีมือมื้อนี้
ใส่แปดหลังเข้าสองหลังพี่น้อง
เอ้า ก็ฮู้แล้วครับว่าเหยื่อใส่ได้อยู่ แต่ว่าเพิ่นอาจสิน้อยแหน่เอียน เดี๋ยวไปเทให้พี่น้องเบิ่ง
ของแท้พี่น้อง มีตัวนี้
เอาเทเบิ่ง เฮ้ย ตัวเดียว
ตัวเดียว เหยื่อมันหลายเด้ตัวนี้
หลังแรก
แปดหลัง คันได้หลังละตัวยังไคแน่เด้ ยังบ่ฮ้อง
ได้ยินฮ้องในคุ เฮ้ย โอ้ย ตัวใหญ่เฮ้ย
โอ้ พี่น้องเอ้ย
โอ้ โอ้ ได้บ่สุหลังมึงเนี่ย นี่ตัวใหญ่ โอ้ย รุ่นเดียวกันเลย โอ้ย พี่น้อง
ตอนไหลลงเห็นบ่
ตัว
สองตัวครับ ใหญ่อยู่ครับ สรุปแล้วเนี่ย
โอ้ ก็มีตัวคือๆ อยู่พี่น้อง แต่ว่าหันเนาะ แปดหลังเนาะพี่น้องเนาะ เข้าสองหลังครับ
แปดหลังเข้าสองหลังครับ
แปดเข้าสองครับมื้อนี้ เอา
ถือว่าสำเร็จครับมื้อนี้ ถือว่าผ่าน
พรานเล็กว่าผ่านอยู่ พรานเล็กว่า
ได้สองครับพี่น้อง ใหญ่อยู่ครับ เอา สรุปแล้วคลิปนี้หมานครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ